หนึ่งคำที่ทำร้ายจิตใจคนมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือคำที่เราบอกตัวเองว่าตัวเอง มันไม่ใช่คำจากคนอื่นเลยนะบางทีเนี่ยมันเป็นคำของตัวเอง หรือบางทีมันอาจจะเป็นคำของคนอื่น แต่ว่าเราเอาเก็บมาคิดในหัวตัวเองซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะคะเช่นสมมุติว่ามีคนบอกว่าเราไม่เก่งใช่ไหมเราเป็นคนที่อะไรไม่ได้เรื่องโง่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็เอามาตอกย้ำตัวเองอย่างนั้นแหละฉันโง่ฉันไม่ได้เรื่องฉันไม่เก่ง มันก็จะทำให้เราทำไมก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะแต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนใหม่อย่างของติน่าเนี่ยติน่านานๆทีแม่แม่จะไม่ค่อยชม แต่นานๆที่เขาจะชม เช่นแบบว่าลูกแม่เนี่ยเก่งจังเลยนะอะไรอย่างงี้อ่านานๆทีก็จะชมไปแล้วว่าได้เกรดดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะชมติน่าก็จะชอบเก็บเอาคำเหล่านั้นน่ะมาคิด แต่ว่าถ้าแม่ด่าจะไม่ค่อยคิด <laughs> ถ้าแม่ด่าก็จะไม่สนใจ ถ้าแม่ด่าก็จะแบบเออฟังแบบฟังหูไว้หูหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าแม่ชมเออจริงเออจริง <laughs> หรือพ่อเหมือนกันแต่ว่าพ่อจะชอบชมนะพ่อชอบชมลูกสาวลูกสาวพ่ออ่าเก่งอะไรเงี้ยลูกสาวพ่อต้องประสบความสำเร็จหรืออะไรกันแล้วแต่เงี้ยเราก็จะชอบเก็บมาคิดแล้วเวลาที่แบบท้อเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงคำเหล่านั้นนะคะคำของพ่อแม่ หรือบางทีเราก็สามารถสร้างความมั่นใจด้วยตัวเองก็ได้นะเราอยากเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็บอกตัวเองแบบนั้นนะคะอย่างของติน่าเนี่ยของติน่าพ่อเสียไปแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังมีคำของพ่อเนี่ยที่แบบว่ายังก้องอยู่ในหัวอยู่นะคะแล้วก็บอกตัวเองเพิ่มด้วยนะคะเช่นนะฉันเป็นคนที่มั่นใจสดใสร่าเริงอารมณ์ดี happy หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นคำบวกๆเป็นคำที่ positive นะคะแต่เมื่อไหร่ที่มันมีคำที่แบบเป็น negative นะเราต้องแบบจับตัวเองให้ได้อะคือแบบสติต้องมา เช่นสมมติอยู่ดีแบบเฮ้ยเราไม่มั่นใจเลยว่ะเฮ้ยเราไม่เก่งเลยว่ะเฮ้ยเราทำแบบนี้อาจจะไม่ได้ว่ะหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเรารู้พอมันมีคำเหล่านั้นเข้ามานะเราต้องรีบจับให้ได้แล้วเราก็ต้องหาความจริงมาให้ได้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น หรือทำไมเราถึงบอกตัวเองแบบนั้นนะคะของตีน่าบางทีตีน่าก็จะคุยกับสามีเช่นสมมติว่าแบบสมมติว่าตีน่าแต่งตัวที่มันแบบแปลกๆที่แบบไม่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยตีน่าก็จะถามเขาเฮ้ยเขาดูโอเคไหมเฮ้ยเขาดูดูดีใช่ไหมแบบนี้มันโอเคใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะชอบให้คำชมหรืออะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ต้องเลือกด้วยนะเลือกอยู่กับคนที่แบบว่า positive นะคะคิดมองโลกในแง่บวกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่กับคนลบๆเงี้ยเราไปถามเขาเขาก็ไอ้นี่แน่นอนอยู่แล้วอู้แกทำไมแต่งงี้ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน <laughs> อะไรเงี้ยเนาะฉันเตียก็ฝากไว้เท่านี้นะระวังเอาไว้นะคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนมากที่สุดคือคำพูดของตัวเองนะคะสำหรับเตียก็มีเท่านี้นะใครชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถติดตามเตียได้ที่เพจ Tina Taylor นะคะหรือว่าจะเป็นใน YouTube ก็ได้นะคะ TiNathan Channel หรือว่าจะไปตามเตียใน TikTok หรือ ไอ จี ก็ได้อยู่มันทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ